กลากเป็นลงแดกแล้ว โอ้โห น้อง โอ้โห เรียบร้อยยอมแพ้เลยนะ
Ice time.
โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่ในเกม One Piece Fighting Path นะครับ ก็แน่นอนนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนคอมโบนะครับ เจ้าตัวละครคุซันร่างโจรสลัดนั่นเองนะครับ หรือตัวละครใหม่ล่าสุดนะ ก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้ทำเพียงแค่รีวิวบอก skill ต่างๆนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมก็จะมาบอก trick ในการเล่นของมันนะครับ ว่ามันเล่นยังไงนะครับ เพราะว่าจากที่ผมเล่นมาเนี่ยไอ้เจ้าคุซันเนี่ย ผมคิดว่ามันโหดต้นๆเลยนะเออ ผมให้พอสูสีกับแชงค์เลยนะครับ ตอนนี้นะ ก็คือถ้าใครเจอแบบเล่นคุซันแล้วเจอแชงค์เนี่ยก็คือต้องวัดที่ฝีมือแล้วนะ แต่ว่าอาจจะด้อยกว่าแชงค์นิดนึงนะครับสำหรับผมนะ เออ แต่ว่าก็มีเทคนิค <coughs> ก็มี <coughs> ขออภัยครับ ก็มีเทคนิค
One year later.
มันก็มีเทคนิคเหมือนกันนะ ว่าจะสามารถจัดการตัวละครแชงยังไงนะเออแต่ว่ามันก็ต้องใช้ฝีมือจริงๆนะครับ ประมาณนั้นนะโอเคก็ไม่ให้เสียเวลาแล้วกันนะก็จะมาสอนคอมโบเลยนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับ ก็ <coughs> ก็อยากหนึ่งก็อยากหนึ่งพัน sub แล้วอ่ะเออก็ช่วยกดได้ไหมล่ะนะครับโอเคไปรับชมกันดีกว่า โอเคนะครับก็มาในหน้าล็อบบี้ PVP ไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาสอนคอมโบเลยละกันนะเออก็ใครอยากดูการรีวิวก่อนหน้านี้ก็ไปดูได้นะครับอ่าประมาณนั้นนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นสอนคอมโบล้วนเลยละกันนะครับโอเคนะครับก็การคอมโบของผมนะก็จะดูศัตรูก่อนละกันนะครับว่ามันเป็นศัตรูประเภทไหนนะครับผมจะแยกไปสองประเภทนะครับนั่นก็คือศัตรูระยะไกลกับศัตรูระยะใกล้นะครับอ่าศัตรูระยะไกลนะผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นอูตะโรบินนามิล่าสองปีอะไรพวกเนี้ยนะครับที่มัน skill ระยะไกลเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับผมจะใช้ skill หนึ่งในการเปิดนะครับ ประมาณนี้เลยนะโอเคนะครับก็ต่อมานะครับถ้าเจอศัตรูในระยะใกล้นะครับอ่าอย่างเช่นลูฟี่สองปีซันจิอะไรพวกเนี้ยนะครับที่มันจะเข้ามาใกล้เราหรือสโมเกอร์อะไรพวกเนี้ยนะครับผมจะใช้ skill สองในการเปิดนะครับแต่ว่ายังไม่เข้าเริ่ม PVP แล้วเปิดเลยไม่ใช่นะผมก็ต้องดูชั้นเชิงก่อนนะว่าเขาจะใช้ skill มาแบบไหนนะครับถ้าเราใช้ skill เลยเนี่ยโอกาสจะโดนสวนง่ายมากนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ skill สองปุ๊บถ้าศัตรูแบบ skill โดนตัวเราเนี่ยไอ้ skill สองมันจะไร้ผลนะครับมันจะ cancel ทันทีนะประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับก็อันนี้คือเทคนิคคอมโบแบบง่ายๆของผมนะเออของผมนะเออที่อื่นไม่รู้ว่าเขาคอมโบยังไงนะแต่ว่าอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะครับเทคนิคอันนี้นะครับก็คือผมเนี่ยจะเก็บ stack นะครับยังไงให้ได้ยังไงก็ได้นะครับให้มันขึ้นสองขีดนะครับอ่า เนี่ย เนี่ย ยังไงก็ได้นะครับ ให้มันขึ้นสองขีด พอมันขึ้นสองขีดปุ๊บ เราจะกด skill อันไหนก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ skill ultimate หรือ class C นะครับ เพราะว่าถ้าเรากด skill พวกนี้นะครับ แล้วกดแบบเบิ้ลๆด้วยนะ ต้องกดเบิ้ลๆด้วยนะครับ มันจะเป็นอมตะช่วยคู่นะครับ ผมเคยบอกในตอนรีวิวแล้วนะ ก็จะเป็นเอ่อการ เออเอาง่ายๆเป็นการเคาน์เตอร์ที่ดีมากนะ อย่างเช่นแบบเราเอ่อสู้ฝ่ายตรงข้ามแล้วกระจกแตกหรือถึงขั้น limit แล้วเนี่ย เราก็จะมาสวนอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ประมาณนั้นนะ เนี่ยเราสามารถกด skill ไหนก็ได้นะ เป็นอมตะนะครับ เนี่ยวิธีดูก็ง่ายๆแล้วจะมีเอ่อน้ำแข็งเกาะชั่วครู่ชั่วขณะนะครับ ประมาณนั้น มันได้ทุก skill เลยนะ เออ ประมาณนั้นนะ อ่า อ่า อย่าง skill พิเศษกดกด double เลย เห็นไหมก็ประมาณนี้นะครับ หรือจะ skill สองก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเออสาม stack นะครับ แค่สอง stack ก็พอนะครับ อ่า ประมาณนี้นะเทคนิคของผมนะครับ อ่า อย่างเช่นแบบแชงแม่งกำลังฟื้นมาจากขั้น limit นะ ผมก็จะใช้ skill สองเออดักสวนนะ แบบนี้ มันก็จะอมตะชั่วครู่ประมาณนี้เห็นไหมเออ ง่ายมากนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปดู combo แบบเออต่อเนื่องกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็มาสู่ช่วงการ combo แบบจริงจังแล้วนะครับ การ combo ของผมนะครับหนึ่งเลยนะครับ ผมจะเก็บ stack นะครับ วิธีเก็บ stack ของผมนะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับ ก็จะเปิดด้วย skill สองนะครับ ผมจะไม่เปิดด้วย skill หนึ่งนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะโดนศัตรูสวนง่ายมากนะ skill หนึ่งนะครับ เพราะงั้นนะครับผมจะใช้ skill สองในการเปิดนะครับ แล้วก็มันจะช่วยคุมพื้นที่โซนของเราด้วยประมาณนั้นนะครับ อ่า ประมาณนี้เลย เห็นไหมเราใช้ skill สองปุ๊บ มันจะมี stack เพิ่มมาหนึ่งอัน เห็นปะจากนั้นผมจะใช้ skill เสริมแบบนี้เลย แช่แข็งไปครับ จากนั้นผมก็ใช้ skill หนึ่งไปครับ อันนี้ทดลองให้เฉยนะ ผมไม่ได้ใช้แบบช้าแบบนี้นะเว้ย เออ แต่ทดลองให้เฉยนะครับ จากนั้นก็ combo ตีไปเรื่อยๆให้เขาถึงขั้น limit อะหรือกระจกแตกประมาณนั้นอะจากนั้นนะครับ เราก็จะเหลือสองสอง skill นี้เห็นปะเห็นปะประมาณนี้เลย จากนั้นนะครับ เราก็ทำลองเชิงไปไกลๆ เราจะไปตรงไหนก็ได้สู่ขอบ map อะไรพวกนี้นะครับ จากนั้นเราก็ลองเชิงแบบตีแบบหลอกๆอะไรพวกนี้นะเนี่ยประมาณเนี้ย ตีหลอกๆไปนะ จากนั้นนะผมจะใช้ skill อันนี้นะครับปรับ แล้วก็ warp ไปครับ เห็นไหม stack มันจะมีสอง stack ก็คือเหมือนแบบกลับมาเป็นอมตะเหมือนเดิมอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมจะกลับมาสอง stack เหมือนเดิมเห็นป่ะเออ จากนั้นนะก็เราก็ตีไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็จะใช้ skill อะไรก็ได้ skill หนึ่ง skill สองนะครับ หรือ skill เสริมก็ได้นะ เพื่อที่เราจะเป็นอมตะเหมือนเดิมตอนที่เรา combo เออตอนแรกอ่ะ เออ อ่า แล้วก็ combo ไปครับ แล้วก็ตีแบบสามครั้งครับหนึ่งสองสามแล้วแบบนี้ไป นะครับ ประมาณนี้มันมีคนเอ่อทดลองนะครับว่าไอ้กำแพง น้ำแข็งของคุซันเนี่ยมันกัน skill ใครได้บ้างนะครับ ก็ไปสามารถดูได้นะช่องเออนี้เลยนะครับ ผมก็ ลิงก์ให้นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ประมาณนั้นนะก็เป็น เอ่อ skill ที่บางคนยังไม่รู้นะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะไอ้กำแพงนะครับ ประมาณนี้นะเผื่อใครไม่เห็นภาพชัดนะเดี๋ยวผมไปทดลองใน PVP เลยแล้วกันนะครับ โอเคก็ ไปรับชมกันดีกว่า โอเคนะครับ ก็มาในหน้าล็อบบี้ไปที่เรียบร้อยนะ ก็ขอเป็นโหมดธรรมดาแล้วกันนะ ถ้าโหมด rank เนี่ยก็แน่นอนโดนแบนแน่นอนนะ เจ้าตัวคุซันนะครับ แล้วก็จะเจอตึงเจอปีศาจนะเออก็จะหัวร้อนนะ ก็เลย เล่นโหมดธรรมดาดีกว่านะ โหมดธรรมดาแม่งก็โหดอยู่ละเออ ก็ไม่เสียเวลาเล่นดีกว่าไป ผมขอเอาตัวแบบรับตีก่อนนะเออเพื่อจะเอาเก็บพลังนะครับ เพราะว่าคุซันเนี่ยมันเหมาะกับตัวสองกับตัวสามอ่ะเออเพราะว่าจะได้แบบ combo รวดเร็วตายเออพวกเนี้ยนะครับ โอเคมาเล่นเปโปะรู้จักยามกระหม่อมเปล่า โอ้โห ยามกระหม่อม ฟิกเกอร์ยามกระหม่อม มาดิ ย่า บบบบบบบรู้จักเปล่าแพนด้ายามกระหม่อมอ่ะน้อง โอ้โห โอ้ไอ้เชี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้เมื่อกี้ไม่ได้ดูพลังด้วย โอ้ชิบหายแล้ว เอ้ยมึงอย่าทำเบโบกูน้องอย่าอย่าอย่า อย่าทำเปโปกูเอาจบละ นอนหลับต่อ โอ้โหมาดิบอกบอกเรียบร้อย ไปโปกูทำงาน วู้ฮู้ มาดิ ไปโปบอกว่ากูได้หมดตอนนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยวันนี้มาเออ จะมารีวิวคุสเออสองคอมโบหรือเปล่าวะเนี่ยแม่งเหมือนมาเล่นเปโปะ อ้าว โอ้โห ตอนนี้โดนกระสุน โอ้โห ไม่ได้เดินเลย โอ้โหแล้วไม่ได้เก็บพลังด้วยนะมา เจอกู แช่แข็งไปแล้วก็แบบนี้ไป มันได้หมดนะเออทำไงให้ได้แบบให้ได้สอง stack ก่อนอะเห็นไหม แล้วก็จะมี skill สอง skill พิเศษมาละ แล้วก็ได้ไปแบบนี้ เป็นไงจะเหมือนแบบ rerun อะประมาณนั้นนะ ประมาณนี้เลยนะครับเผื่อใครแบบได้แบบไหนนะ อย่าอย่าอย่าขอร้องขอร้องนะนะนะ เดี๋ยวกูโซนด้วยกูโซน อุ้ย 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 ใจเย็นนะน้อง โอ้โห เออ ว้าย ว้าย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  ปักตักหนึ่ง อืม เกือบโดน เกือบโดนแดกลากเป็นลงแดกแล้ว โอ้โห น้องโอ้โหเรียบร้อยยอมแพ้เลยนะ เอาจริงเขาก็สู้ได้นะเออแต่เขายอมแพ้เออมันหมดธรรมดาช่างแม่งเถอะไปต่อตาต่อไปดีกว่า โอเคนะครับก็มาเกมที่สองกันเลยนะก็ขอสลับตัวแล้วกันนะเดี๋ยวแม่งไปโปะแม่งโชว์โหดเกินแม่งเก็บสามแล้วพวกเนี้ยเออเดี๋ยวแม่งไม่ได้โชว์ไงอย่ากูโม้อีกอะมา อุ้ยโอ้ยเชี่ยชักกดช้าเกินเอาเดี๋ยวพูดเนี่ยกูเนี่ย เรียบร้อย กูโดนแล้วไง เอากดดิ อะไรวะเนี่ยโอ้ย เฮ้ย หัวร้อนแล้วนะสัตว์ หัวร้อนแล้ว โอ้โหยังโดนอีกเหรอเวอร์เกิน ปรับปรับ มากูวิสิกแตกสองเหมือนเดิม เอางงดิงงงง งงทำได้ไง เอางงงงงง แล้วก็อันติแบบผมผม โอ้ย ทำอะไรสอง โอ้โหตอนนี้ ทำอะไรอ่ะ เรียบร้อย แตกหนึ่ง สวยพี่สวยโอ้โหซันจิ มา ขอขออภัยนะถ้าผมแบบ หัวร้อนอะไรพวกนี้นะก็เป็นอารมณ์ในเกมนะครับ มันก็ห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วเนาะเออก็ขอขออภัยนะครับ โอเค โอเค เรายังมีสอง stack นะใช้ได้เลยครับ แต่ว่ามันจะการตัวแบบหาคีย์ไม่ได้นะไอ้ skill เอ่อไอ้นี่ งงกันปะไม่งงหรอกเนาะ เออไม่งงไม่งง เออ โอเค โอเคครับ แล้วดูดมา หวานเจี๊ยบเลยตอนนี้ หวานเจี๊ยบ วางบ่อไปครับ ปั๊บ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  ปาด โอ้โห เนี่ยถ้าเป็นตัวระยะใกล้แบบแทบไม่ได้เดินเลยนะ แต่ว่าซันจิเนี่ยถ้าเจอคนเล่นช่ำๆเนี่ยเก่งกว่านี้อีกนะ เออ เออแบบ โอ้โหสายปักดาบแบบนี้ก็บอกเลยหวานเจี๊ยบ ดูเรียบร้อยกูเหลือสอง skill แบบนี้ แล้วก็ ulti แบบคมๆโอ้โหออกเลย <laughs> เป็นไงเออถ้าเล่นดีๆแบบมันเก็บสามตลอดเลยเว้ยเออประมาณนี้แหละเป็นไงโหดปะเออไปเกมสุดท้ายดีกว่าไป โอเคครับก็มาเจอ แชงอีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าคนนี้มันจะตึงหรือเปล่านะครับ มา เปิด skill สองแล้วถ้าเจอคุซันด้วยกันเนี่ย โอเคก็ให้ skill สองบีบพื้นที่ไปนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับ โอเคสวยครับ สวยครับตอนนี้ อุ้ย โอเค โอ้โหไม่ทันว่ะ โอ้กดผิดไม่กดผิดหรอกกด ไม่ทันทั้งตัว โอ้โหแล้วกดอันนั้นไปอีกอ่ะ โอ้โห เอาสวยอย่างงี้ เอาต่างคนต่างพลาด โอ้โห อะไรวะ โอเคแล้วก็อันติดแบบคมๆ โหพวกกู ปังแห่ชาด โห ตึงอยู่นะทำเป็นเล่นนะครับ จบระยะไกลก็ skill หนึ่งไป แล้วก็แช่แข็งแม่งไปเลยนะครับ เอ๊ะกูเอามาตะน้อง โหแล้วก็ skill เหลือไง โดนกูแน่ เดี๋ยวกูแน่ แล้วกูดูดหมดไง เออไอ skill partner นามิเออ นามิล่างแบบร่างต้นๆอ่ะไอ partner นั้นนะมันดูดซับอ่ะดีเหมือนกันนะ ผมว่าดีต้นๆเลยนะแบบมัน โอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ กูกำลังชมด้วยว่ากำลังดีเนี่ยไอ้ห่ากูโดนรัวๆเลยตอนนั้น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นโอ้โห ผมไม่ได้โชว์เลยอะ โดนอีกแยะ มาไปโปะ จัดไป ปรับปรับปรับ ไปกระโดดทับแม่งเลย โอ้โห โอ้ย เกือบจะเก็บได้นะโซโล่อะแต่ว่าโอ้โหเจอตึงนะตึงมากครับ มามาดิ ปบปบปเอาแล้วก็ปบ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 เอา แล้วก็ปบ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  อุ้ยกี่กดอะไรของกูวะ โอ้ มาดิ มาดิ มาดิพี่สาว เอ้า เมื่อกี้กระโดดไปได้เฉยเลย แม่งดาบแชงแม่งยาวจัดอะ มา เดี๋ยวพี่นอนโชว์เลย แม่งเกลียดมากเลยนะ แม่งกวนส้นตีนอะไม่เชิงเกลียดหรอก มันกวนส้นตีน อะไร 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 น้องบ้าบอน้อง เดี๋ยวมาดิ ใช้เดียนตีอะ ใช้เดียนตีอะ นั่นเนี่ยกูโดน แล้วก็โดน โอ้ยังทำอะไรแชงไม่ได้เลยเนี่ย โอ้เบโปพี่ เบโปน้อง ให้โดยให้เฉิดฉายได้ไหม โอ้แชง มันก็โหดร้ายเกิน เดี๋ยว มาดิ มาดิ โอ้ยนอนนอนนอนสวย มาดิ กิ้ง โอ้โห เกือบสวนได้ โอ้ แม่งสู้ไม่ได้แล้วตอนเนี้ยแชงแม่งโหดเกิน มาดิ ปรับ ปรับ โหลด อ้าว อ้าว กดพลาดแบบนี้ก็สวยดีครับ มา มึงโดนกูแน่ ไอ้แชง เออ ลูฟี่ร่างนี้นะครับ ก็เป็นตัวละครที่แบบ อันนี้สำหรับผมนะ เป็นตัวละครที่เล่นมันนะ เออ แล้วก็สมดุลอะ แม่งสมดุลสุด เออ อะไรวะ เออ มันสมดุลอะ ไอ้เจ้าลูฟี่โลกใหม่อะ เออ แล้วมันมันด้วย ตัวละครสนุกด้วย ประมาณนั้นนะครับ